ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะครับ วิธีการเลี้ยงกุ้งแล้วก็ปัญหาที่เฮาพบเฮาเจอนะครับ แล้วก็ล้มเหลว นะครับพี่น้อง นี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องเฮามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ กุ้งก้ามแดงครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังเฮาคือเลี้ยงประสบความสำเร็จนี่ยากนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นนะครับ ก็จะเป็นกุ้งที่กำลังหลุมนะครับ เข้ามาถลุ หมู่ของเขานะครับ ถลุมนะครับพี่น้อง นี่คืออาการของเขาหิวครับ หิวข้าวหิวเหมือนกับคนนะครับ ช่วงเขาล่าเหยื่อนะครับ เขาหาอาหารนี่ เขาจะ มีความดุร้ายนะครับ พี่น้องช่วงเขาออกล่าหาอาหารนะครับ ซึ่งนะครับที่ผมเลี้ยงในบ่อดินนี่เป็นหยังผมต้องให้มีหอย มีปลา มีพืช นะครับ แล้วก็มีสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ในบ่อ นี่แหละครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการกินกันเองนะครับ พี่น้องครับ หลายคนนะครับขุดบ่อใหม่ บ่ทันมีหยังนะครับ กุ้งเขาจะหายไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อ เนื่องจากเขาหาหยังกินบ่ได้เขาจะมากินกันเองครับพี่น้อง เขาจะมาสู้กันนะครับ อันกามที่เขาไว้ หนีบไว้หยังนะครับ พี่น้องเขาจะมาสู้กัน แล้วก็จะเกิด ขาขาด เกิด กามหลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง บางทีเราเอาไปปล่อยบ่อน้ำใหม่นะครับ พี่น้อง เขาก็จะ ปรับสภาพบ่ทันได้เขาก็จะเกิดการลอกคราบนะครับ พี่น้อง พอลอกคราบปั๊บมันจะอ่อนแอครับ เขาก็จะกินกันอีกนะครับ พี่น้องคือ ห่วงโซ่ของกุ้งพวกนี้นี่มันจะ ค่อนข้างจะ โหดแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ พี่น้อง กุ้งทุกชนิดเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ หลายคนที่จะเลี้ยงก็ต้อง เบิ่งแล้วก็ต้องศึกษานะครับ อิหยังก็ตามนะครับ ถ้าเขากินอิ่มแล้ว เขาจะบ่ แม่นไปเตะซานดังนะครับ เตะซานดังก็บ่กินนะครับบ่มีความดุร้าย ส่ำสิงโตนะครับ นักล่าจะเป็นคล้ายๆจั่งซั้นนะครับ ถ้าเขาหิวนะครับ เขาจะล่าจนกว่าจะได้เหยื่อ แต่ในเมื่อที่กินอิ่มแล้ว มันก็จะเข้าไปนอนครับ กุ้งพวกนี้คือกันครับพี่น้อง วิธีการนะครับเราต้องสร้างแหล่งอาหารก่อนนะครับ ก่อนจะปล่อยกุ้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ้าผู้ใดมีความกังวลใจว่าเราเฮ็ดบ่ทันดีเราก็ใช้วิธีการล้อมนะครับ ล้อมด้วยผ้าเขียว หรือบ่ล้อมด้วยกระเบื้องนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับ เขากำลังสู้กัน เป็นการ แย่งอาหารกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วถ้าถืกช่วงที่มันกามมันงับเข้าหากันจั่งซั้นครับพี่น้อง แล้วมันบ่ปล่อยตัวหนึ่งบ่ปล่อย มันเกิดกามหลุดจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็บ่ใช่ปัญหานะครับ วิวัฒนาการหรือบ่ สปีชีส์ของเขาเขาสิสามารถ งอกขึ้นใหม่ได้นะครับ ก็จะบ่มีปัญหานะครับ กุ้งพวกนี้ ก็คือเขางอกใหม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะกินจนหมดเลยนะครับพี่น้องครับ จนเหลือแต่แคลเซียมนะครับ เป็นตุ่มขาวๆอยู่ 2 ตุ่มนะครับพี่น้อง ซ้ายและขวา นั่นแหละครับ 2 ตุ่มต่อ 1 โตนะครับ แต่ผู้ใดเลี้ยงบ่อดินก็อาจจะบ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงในบ่อปูนจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ สำหรับกุ้งถ้ามันเสียหรือมันตายนะครับพี่น้อง ส่วนอาหารที่บ่าวสลามให้กินนะครับ สมมุติว่ากุ้งเฮาจับขึ้นมานะครับ แต่มาขังไว้รวมกันจั่งซี้ หนึ่งมื้อก่อนส่งผมจะบ่ให้อาหาร พอเฮาบ่ให้นะครับ ถ้ากุ้งยังบ่ทันได้ส่งอีก คืนที่สองเฮาจะเริ่มเอาข้าวสารครับให้กิน ผมใช้วิธีการเอาข้าวสารนะครับพี่น้องให้กุ้งกิน พอเขากินแล้วเขาจะนอนครับ เขาจะนิ่ง การให้นี่ต้องให้โดยการสังเกตครับพี่น้อง เฮาต้องให้ แล้วก็เบิ่งเขานำว่าเขากินเบิดบ่นะครับ ถ้าเขากินเบิดก็แสดงว่าโอเคครับ แล้วก็ถ้าเหลือบ่หลายก็อย่าให้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวน้ำจะเสียเร็วนะครับ สำหรับผู้ใดบ่ได้เลี้ยงบ่อดินนะครับ ถ้าเลี้ยงบ่อดินให้หลายได้บ่ ก็ได้ครับ เพราะว่าในธรรมชาตินะครับ อาจจะมีปูมีปลานะครับ กินพวกนี้ไปคือกันนะ ก็เฮ็ดให้กุ้งนี้ เฮ็ดให้น้ำเฮานะครับบ่เสียนะครับ มันมีตัวกำจัดอยู่แล้ว แต่ถ้าในบ่อจั่งซี้นะครับ บ่อพักจั่งซี้ หรือว่าบ่อเลี้ยงนะครับ มันจะมีปัญหาเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มันจะสู้กันจั่งซี้ล่ะ เห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็อยากให้พี่น้องเฮาศึกษานะครับ แต่ถ้าถามว่ากุ้งตัวนี้เลี้ยงยากบ่นะครับพี่น้อง บ่าวสลามบอกเลยว่าบ่ยากนะครับ เลี้ยงบ่ยาก ว่าแต่เฮาเข้าใจเขา ก็สามารถที่จะมีกุ้งนะครับ ไว้กินนะครับ ในสวนในสระเฮาได้เลยนะครับ แล้วก็หลายคนว่าถ้าเลี้ยงต้องขึ้นใบรับรองบ่นะครับ บ่าวสลามก็อยากบอกให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ ว่าถ้าเฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นธุรกิจใหญ่โตหรือบ่ได้ทำงานเป็นการตลาดนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเฮ็ดนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดก็ได้นะครับ ให้เลี้ยงแค่พอกินนะครับ เลี้ยงกินเลี้ยงหยังนี่บ่มีปัญหานะครับ ส่วนมากคนก็เลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าบ่มีความเข้าใจ บ่ทันได้ศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับ มีแต่จะเลี้ยงนะครับ กุ้งตัวนี้ก็สามารถน็อกน้ำได้เร็วนะครับ เจอสารพวกเคมี แล้วก็ออกซิเจนในน้ำบ่มี เขาจะขึ้นมาตามฝั่งนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือการสังเกตนะครับพี่น้อง แล้วกุ้งตัวนี้นะครับ มันจะใช้เวลาอยู่นะครับ ออกจากท้องแม่ประมาณ 2 นะครับ แล้วก็ตั้งไข่นะครับ ตั้งท้องได้ 1 เดือน ออกจากท้องแม่ 2 เดือน แล้วก็เริ่ม เริ่มเจริญเติบโตไปจนถึงนะครับพี่น้อง ไปจนถึงจับกินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 4 เดือนถึง 6 เดือนครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้กุ้งเนื้อแบบรุ่นส่ำขวด M100 นะครับ ก็ 1 ปีขึ้นไปครับพี่น้อง แบบใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง แต่บ่าวสลามมีเทคนิคนะครับ เดี๋ยวบ่าวสลามจะเฮ็ดคลิปออกมา แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงทดลองนะครับ วิธีนี้กุ้งจะบ่สามารถที่จะกินกันได้เลยครับพี่น้อง ถึงกินก็กินได้น้อยแฮงนะครับ เปอร์เซ็นต์กุ้งรอดสูงนะครับ เดี๋ยวบ่าวสลามได้ทดสอบกับเจ้าของก่อน เดี๋ยวจะมาเผยแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปปรับใช้ แล้วก็เรียนรู้ศึกษานะครับ เป็นกรณีกรณีไปนะครับพี่น้อง รับรองว่าจะเกิดความง่ายขึ้นในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนี่มหาศาลเลยครับพี่น้อง ในบ่อรวมของบ่าวสลามจะมีหลากหลายกุ้งนะครับ อยู่ในหั้น ตึกนะครับ หรือว่าเฮาหว่านแหนี่ขึ้นมาแต่ละชุดก็จะมีกุ้งตั้งท้องนะครับ ตลอดเลย เฮาก็เอากุ้งพวกนั้นแหละครับพี่น้องไปฟักนะครับ ไปฟัก ฟักในบ่อฟักต่อไปนะครับพี่น้อง ก็บ่ยากนะครับ พอลูกกุ้งเขาลงเดินแล้วก็ เฮาก็จับแม่เขาออกมาผสมพันธุ์ใหม่นะครับพี่น้อง อายุของเขาจะอยู่ได้บ่เกิน 5-6 ปีนะครับ ส่วนใหญ่บ่าวสลามพ้อนะครับ แล้วก็จะตายไปเองนะครับพี่น้อง ส่วนมากนะครับ บางที่บางเจ้าอาจจะเลี้ยงได้นาน หรือบ่ได้ดนกว่าผมนะครับ อันนี้ผมบ่ฮู้นะครับ นี่เป็นความรู้หรือข้อมูลส่วนตัวผมนะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงได้นะครับ จะอยู่ประมาณส่ำนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ครับ ถ้าความหิวนะครับ คือจั่งตัวหนึ่งมากินแล้ว นี่คือจั่งพี่น้องเห็นตามภาพนะครับ ตัวอื่นๆ ก็จะหลุมมากินเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้เราต้องศึกษานะครับว่า ถ้าเราจะเลี้ยงกุ้ง กุ้งนี่มันจะหิวทุกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ นี่คือสัตว์ที่เหมือนกับกิน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็เกือบกินทุกเวลาเลยครับพี่น้อง ถ้าเฮามีบ่อแต่เป็นบ่อดินอย่างเดียวนะครับ บ่มีอาหารให้เขานี่ ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับพี่น้อง แล้วมันจะเกิดความสูญเสียนะครับพี่น้อง ที่บ่าวสลามถ่ายอยู่นี่ นี่ก็เป็นกรณีศึกษาให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเป็นการชั่งใจเจ้าของนะครับ ว่าสิเลี้ยงดีหรือบ่เลี้ยงดี ถ้าจะเลี้ยงต้องควรปฏิบัติจั่งใดนะครับพี่น้อง กุ้งตัวนี้นี่ถือว่าตลาดนี่กำลังเริ่มจะกลับมาแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มมาแฮงแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการเขาสู้กัน เดี๋ยวบ่าวสลามกำลังทดสอบแล้วก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่นะครับ เฮ็ดบ่ให้เขากินกันนะครับ แต่ว่านะครับยังอยู่ในช่วงที่ทดลองอยู่ แต่โอกาสที่จะเป็นไปได้มีสูงแฮงครับพี่น้อง เพราะว่าพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่กี่ชั่วโมงนะครับ ตัวหนึ่งเข้า ตัวหนึ่งออก ตัวหนึ่งเข้า ตัวหนึ่งออกนี่ แป๊บเดียวครับ เบิดครับ กุ้งหนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวอื่นๆ นะครับ ที่มาสู้ ถ้าตัวใดอ่อนแอตัวนั้นก็คือต้องเป็นอาหารของอีกตัวหนึ่งทันทีนะครับ พี่น้องครับ แล้วการเตรียมนะครับ การเตรียมบ่อนี่บ่าวสลามเน้นตลอดก็คือเฮ็ดให้เขาเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ให้เขามีแหล่งอาหารหากินได้ทุก 4 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง อาจสิเป็นพวกลูกหอยลูกหยังนะครับ ไปช้าๆ นะครับ เขาจะกินของเขาเองนะครับ ลูกหอยนี่กินแล้วกุ้งใหญ่เร็วครับ มันเป็นแคลเซียมนะครับ เปลือกหอยน้อยๆ บางๆ นะครับพี่น้อง แล้วก็ต้องควรมีที่หลบซ่อนนะครับพี่น้อง กุ้งพวกนี้เป็นกุ้งที่กลัวแสงนะครับ ต้องมีที่หลบซ่อนให้เขานะครับ นี่บ่าวสลามก็แอบถ่ายเอานะครับ ถ้าเห็นคนมันก็บ่กินครับพี่น้อง มันก็จะหลบนะครับ แต่ว่าถ้าบ่มีคนมันก็จะมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้รอติดตามคลิปนะครับ ต่อไปของบ่าวสลามนะครับ กำลังเก็บข้อมูลอีกบ่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวถ้าเก็บข้อมูลสมบูรณ์นะครับ ผมจะมาเว้ารายละเอียดให้ลึกกว่านี้นะครับ รวมทั้งการอนุบาลลูกกุ้ง แล้วก็เฮ็ดให้กุ้งมันไข่เร็ว แล้วก็เลี้ยงจั่งใดนะครับ วิธีการเลี้ยงแบบละเอียดกว่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการฟีดแบ็กและก็คอมเมนต์นะครับ ที่มีมาให้ตลอด ผมจะได้เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็หาข้อมูลมาให้พี่น้อง หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายนะครับ พี่น้องครับ สำหรับคนที่สนใจเนาะ เรียนรู้ไปนำกันครับ บ่มีอิหยังที่เฮาเก่ง แล้วก็เฮ็ดได้ตลอดดอกครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ